เจ็ด คำเตือนจากหลุมฝังศพ หนึ่ง ข้าคือสถานที่ที่มืดที่สุด ดังนั้นจงสร้างความสว่างให้กับข้าด้วยการละหมาดตะฮัจญุด สอง ข้าคือสถานที่คับแคบที่สุด ดังนั้นจงสร้างความกว้างขวางให้กับข้าด้วยการเชื่อมสัมพันธ์ ซิรอตุลรอฮีม สาม ข้าคือสถานที่เงียบสงัด ดังนั้นขจัดความเงียบและวังเวงด้วยการอ่านอัลกุรอาน สี่ ข้าคือสถานที่อยู่ของสัตว์ร้ายที่น่ากลัวและขยะแขยง ดังนั้นจงขจัดสัตว์ร้ายเหล่านี้ด้วยการบริจาคทาน ห้า ข้าจะบีบเจ้าให้ละเอียดและแตกสลายเมื่อใดที่ไม่ละหมาด ดังนั้นจงป้องกันจากการถูกบีบด้วยการละหมาดห้าเวลา หก ข้าคือสถานที่ที่จะแช่พวกเจ้าอยู่ในน้ำที่แสนจะเจ็บปวดและทรมาน ดังนั้นจงป้องกันด้วยการถือศีลอด เจ็ด ข้าคือสถานที่ที่สอบสวนของมุงกัรและนากีร ดังนั้นจงเตรียมตอบคำถามด้วยการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่เสมอ ขอพระองค์ทรงคุ้มครองเราทุกคนให้พ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพด้วยเถิด อามีน